สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลงทุน.invest นะคะ ถ้าเราพูดถึงสงคราม AI ชั่วโมงนี้เนี่ย ใครๆ ก็ต้องนึกถึง NVIDIA ใช่ไหมคะ ที่เป็นเจ้าตลาดชิป แบบว่าโตเอาๆเลย แต่ถ้าจะบอกว่าอาจจะมีม้ามืดอีกตัวหนึ่งที่กำลังเดินตามรอย NVIDIA อยู่แบบเงียบๆ และหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำน่าสนใจไหมคะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆ มาเล่าให้ฟังกันค่ะ ใช่เลยค่ะ เพราะในตลาดหุ้น AI ที่กำลังร้อนแรงสุดๆ ตอนนี้เนี่ย มันมีทั้งดาวรุ่งแล้วก็ดาวร่วงปนกันไปหมดเลย คำถามสำคัญก็คือที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนอาจจะมองหาผู้ชนะผิดตัวกันอยู่หรือเปล่าคะ เพราะว่าการเลือกหุ้นผิดตัวในเทรนด์ใหญ่ๆ แบบนี้เนี่ยมันก็เจ็บหนักเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้เห็นภาพชัดมาก ๆ เลยครับ โดยเฉพาะในปีที่ผ่านมา มีหุ้นตัวหนึ่งที่นักลงทุนคาดหวังกันเยอะมากเลย นั่นก็คือ MARA หรือ Marathon Digital ครับ เดิมทีเขาเป็นบริษัทเหมืองขุดบิตคอยน์ที่ใหญ่มาก ๆ แล้วก็ประกาศว่าจะผันตัวเข้ามาลุยธุรกิจ AI Data Center ซึ่งฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยการเปลี่ยนธุรกิจมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยครับ มันต้องใช้ทั้งเงินทุนมหาศาล แล้วก็ความเชี่ยวชาญที่แบบคนละเรื่องกันเลย ผลลัพธ์ที่ออกมาเลยไม่เป็นอย่างที่คิดครับ แล้วผลลัพธ์ที่ว่าเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนเหรอคะ โอ้โห เรียกว่าต่างกันคนละเรื่องเลยครับ ถ้าดูในสไลด์นี้จะเห็นเลยว่า ในขณะที่หุ้น MARA เนี่ยราคาลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่กลับมีบริษัทอีกแห่งหนึ่งที่ชื่อ IREN ซึ่งทำธุรกิจคล้ายๆกัน กลับโตสวนทางแบบสุดๆ ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปมากกว่า 3 เท่าตัวเลยครับ นี่แหละครับที่ผมเรียกว่าผู้ชนะตัวจริง ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป โห 3 เท่าเลยเหรอคะ ทำไมนักลงทุนส่วนใหญ่ถึงมองข้ามไปได้ล่ะ แล้วอะไรคือความลับของ IREN ที่ทำให้เขาทำได้สำเร็จ ในขณะที่บริษัทอื่นกำลังเหนื่อยอยู่ เขาต้องมีไม้เด็ดอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ ไม้เด็ดที่ว่าก็คือวิสัยทัศน์ของบริษัทนี่แหละครับ ตอนนี้นักวิเคราะห์เริ่มเอา IREN ไปเปรียบเทียบกับ NVIDIA ในช่วงแรก ๆ เลยนะ โดยให้ฉายาว่านี่อาจจะเป็น NVIDIA แห่งวงการ Data Center เลยก็ได้ ซึ่งการเปรียบเทียบนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันบ่งบอกถึงศักยภาพการเติบโตในอนาคตที่อาจจะคล้าย ๆ กับที่ NVIDIA เคยทำได้ในตลาดชิป AI มาแล้วนั่นเองครับ พอพูดแบบนี้ก็น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แล้วการเป็น NVIDIA of Data Centers นี่มันต้องทำยังไงคะ มันเชื่อมโยงกับแนวคิดที่เรียกว่า first mover หรือผู้มาก่อนครับ พูดง่ายๆก็คือการกระโดดเข้าไปในตลาดใหม่ก่อนคนอื่นเลย ในขณะที่บริษัทเหมืองอื่นๆ ยังลังเลอยู่เลยว่าจะเอาไงดีกับธุรกิจ AI แต่ IREN ตัดสินใจทุ่มสุดตัว สร้าง Data Center สำหรับ AI โดยเฉพาะเลยครับทำให้เขาได้เปรียบทั้งเรื่องเทคโนโลยี พันธมิตร แล้วก็ความพร้อมในการให้บริการลูกค้าก่อนใครเพื่อนเลย เหมือนกับที่เทสลาบุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าก่อนใครนั่นแหละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นมาอีกนะครับ ลองนึกย้อนไปปี 2021 ตอนนั้นใครๆก็รู้ว่า NVIDIA คือเจ้าแห่งชิป AI แบบไม่มีใครสู้ได้เลย ตอนนี้ IREN ก็วางตำแหน่งตัวเองไว้ในจุดเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ คือตั้งเป้าที่จะเป็นผู้นำในตลาด AI Data Center ให้ได้ภายในปี 2025 เป็นการเดินตามแผนความสำเร็จของ NVIDIA เลยครับ โอเค เข้าใจภาพแล้วค่ะ คือเป็น first mover ที่กำลังจะครองตลาดเหมือนที่ NVIDIA เคยทำได้ แบบนี้แปลว่ามูลค่าในอนาคตต้องไม่ธรรมดาแน่ ๆ เลย แล้วถ้าเรามาคุยกันเรื่องตัวเลขจริง ๆ จังๆล่ะคะ นักวิเคราะห์เขามองว่าราคาหุ้น IREN มันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนกันคะ ได้เลยครับ มาเริ่มจากจุดสตาร์ทกันก่อนนะครับ ราคาปัจจุบันของ IREN เนี่ยซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 55 ดอลลาร์ ซึ่งก็มีขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับ ถือว่าเป็นราคาตั้งต้นที่เราจะใช้ประเมินศักยภาพของเขากัน
และถ้าในกรณีปกติทั่วๆไปล่ะคะ
ครับ ในกรณีพื้นฐานหรือ base case ที่นักวิเคราะห์เขาใช้โมเดล DCF ซึ่งการคำนวณจากกระแสเงินสดในอนาคตของบริษัท เขามองว่ามูลค่าที่เหมาะสมของ IREN เนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 80 ดอลลาร์ครับ ก็ถือว่ายังมีโอกาสให้ราคาปรับตัวขึ้นไปได้อีกพอสมควรเลย
แต่แว่วๆมาว่ามันมีตัวเลขที่สูงกว่านั้นเยอะเลยนะคะ ใช่ครับ และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด แต่ก็ต้องฟังอย่างระมัดระวังนะครับ ในกรณีที่ดีที่สุดหรือ bull case ถ้า IREN สามารถขยายธุรกิจได้ตามเป้าหมายสูงสุดทุกอย่าง ตัวเลขในทางทฤษฎีอาจพุ่งไปได้ถึง 1,120 ดอลลาร์เลยทีเดียว แต่ต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นแค่ตัวเลขคาดการณ์ในสถานการณ์ที่ทุกอย่างเป็นใจและสมบูรณ์แบบจริง ๆ เท่านั้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ จาก 55 ไป 1,120 ดอลลาร์เนี่ย มันคือเกือบ 20 เท่าเลยนะคะ ฟังดูเหมือนฝันไปหน่อยไหมคะ มันต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่แน่ ๆ อะไรคือความเสี่ยงหรืออุปสรรคสำคัญที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขที่สวยหรูขนาดนี้คะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และแน่นอนว่าเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ขวางหน้า IREN อยู่ ก็คือเรื่องของเงินทุนครับ การจะสร้างอาณาจักร Data Center ขนาดใหญ่ มันต้องใช้เงินมหาศาล ซึ่งตอนนี้ IREN ยังไม่ได้มีเงินสดในมือเยอะขนาดนั้นครับ มหาศาลนี่ประมาณเท่าไหร่ล่ะคะ ตัวเลขที่ประเมินกันนะครับ ในระยะยาว IREN อาจจะต้องใช้เงินทุนสูงถึง 90,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อขยาย Data Center ให้ได้ตามเป้า เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ตัวเลขนี้ใหญ่กว่ามูลค่าตลาดของบริษัทณปัจจุบันหลายเท่าตัวเลยครับ แล้วเงินเยอะขนาดนั้นจะไปหามาจากไหนคะเนี่ย หลักๆ มี 3 ทางตามแผนของบริษัทเลยครับ 1 คือการเก็บเงินล่วงหน้าจากลูกค้าเหมือนที่เขาทำสัญญากับลูกค้ารายใหญ่ไปแล้ว 2 คือการออกหุ้นเพิ่มทุน หรือขายหุ้นเพิ่มเพื่อระดมเงินจากนักลงทุน และทางสุดท้ายก็คือการกู้ยืมเงินครับ แต่ละทางก็มีความเสี่ยงต่างกันไปครับ การได้เงินล่วงหน้าจากลูกค้ารายใหญ่อย่าง Microsoft ที่ให้อัตรากำไรสูงถึง 85%เนี่ย คือดีมากๆเลย แต่การออกหุ้นเพิ่มทุนมันก็จะทำให้สัดส่วนความเป็นเจ้าของของผู้ถือหุ้นเดิมลดลง เหมือนเรามีเค้กชิ้นเท่าเดิม แต่มีคนมากินเพิ่มขึ้น ส่วนแบ่งของแต่ละคนก็น้อยลงไปด้วย และสุดท้ายการกู้หนี้ยืมสินมากเกินไปก็เหมือนดาบสองคมครับ ถ้าธุรกิจไม่เป็นไปตามแผน ก็อาจจะเจอปัญหาหนี้ท่วมจนล้มละลายได้เหมือนกัน ฟังดูแล้ว นี่มันไม่ใช่แค่การลงทุนธรรมดาแล้วนะคะ แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลย ทั้งกับอนาคตของบริษัท แล้วก็อนาคตของอุตสาหกรรม AI ทั้งหมดเลย ถ้า AI ยังบูมต่อ IREN ก็อาจจะปังสุดๆ แต่ถ้าเกิดสะดุดขึ้นมา ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ ใช่เลยครับ ในบทวิเคราะห์เขาใช้คำที่คมมากว่านี่คือการเดิมพันแบบมี leverage กับอุตสาหกรรม AI คำว่า leverage ในที่นี้ก็เหมือนการใช้คานงัดครับ คือการใช้เงินกู้หรือเงินคนอื่นมาช่วยขยายธุรกิจให้โตเร็วกว่าปกติ ซึ่งมันสามารถเพิ่มผลตอบแทนได้มหาศาล แต่ในทางกลับกัน มันก็ขยายความเสี่ยงให้ใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัวเหมือนกันครับ ความสำเร็จของ AI จึงผูกติดอยู่กับ 2 อย่างเลย คือการเติบโตของ AI และความสามารถในการบริหารจัดการหนี้สินของบริษัทครับ แปลว่าความเสี่ยงสูงสุดก็คือถึงขั้นล้มละลายได้เลยเหรอคะ
มีความเป็นไปได้จริง ๆ ครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น ความต้องการใช้ AI ชะลอตัวลง หรือบริษัทก่อหนี้มากเกินไปจนจ่ายไม่ไหว การล้มละลายก็เป็นภาพที่อาจเกิดขึ้นได้เลย ดังนั้นต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่า นี่ไม่ใช่การลงทุนสำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงสูงครับ
และในมุมของนักวิเคราะห์ล่ะฮะ เขาสรุปว่ายังไงกับหุ้นที่มีทั้งโอกาสและความเสี่ยงสูงขนาดนี้
ครับ แม้จะมีความเสี่ยงสูง แต่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าที่ราคาปัจจุบันแถวๆ 55 ดอลลาร์ ถือเป็นจุดเข้าที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่เชื่อมั่นว่าเทรนด์ AI จะยังคงอยู่ไปอีกนาน และมองว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสแฟชั่นหรือฟองสบู่ระยะสั้นๆ ครับ
สรุปแล้วเรื่องราวของ IREN ก็มาถึงทางแยกสำคัญที่ต้องให้ทุกคนไปลองคิดต่อกันเองแล้วล่ะค่ะ ว่าจะมองบริษัทนี้เป็น NVIDIA แห่งอนาคต ที่มีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดด หรือมองว่ามันเป็นแค่การเดิมพันที่สูงเกินไป และอาจจะไม่คุ้มกับความเสี่ยงเลย ถูกต้องครับ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากจริง ๆสำหรับวันนี้ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับทุกคนนะครับ ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุน.invest ของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวการลงทุนที่น่าตื่นเต้นในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ